ทำไมคุณไม่สามารถเกิดใหม่ได้ ในชีวประวัติของชัคโคสันพูดถึงการเกิดใหม่อีกครั้ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคำว่าเกิดใหม่ก็เป็นคำสละสลวยกระแสหลักสำหรับประสบการณ์แห่งความรอด บางคนใช้การเกิดใหม่เป็นวิธีแยกผู้ศรัทธาออกจากผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์ น่าเสียดายที่หลายคนเชื่อว่าพวกเขาได้รับความรอดเพราะพวกเขามีความรู้สึก เกิดใหม่อีกครั้ง ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงหรือประสบการณ์ทางอารมณ์และไม่มีประจักษ์พยานถึงการวางใจพระราชกิจบนไม้กางเขนของพระคริสต์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว เมื่อศึกษาจากพระคัมภีร์ที่มีการแบ่งแยกอย่างถูกต้อง การเกิดใหม่เป็นสิ่งที่อิสราเอลเท่านั้นที่ทำได้ ไม่มีคนต่างชาติคนใดสามารถเกิดใหม่ได้ ให้เรามาดูกันการประสูติครั้งแรกของอิสราเอล เพื่อทำความเข้าใจว่าทำไมมีเพียงอิสราเอลเท่านั้นที่สามารถเกิดใหม่ได้ เราต้องรู้ว่าพวกเขาเกิดมาในครั้งแรกได้อย่างไร ในอพยพชนชาติอิสราเอลถือกำเนิดครั้งแรกเมื่อพระเจ้าทรงปลดปล่อยพวกเขาออกจากอียิปต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเรียกชนชาตินี้ว่าเป็นบุตรหัวปีของเขา และเจ้าจงทูลฟาโรห์ว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าอิสราเอลเป็นบุตรชายของเราเป็นบุตรหัวปีของเราและเราบอกเจ้าว่าปล่อยลูกชายของเราไปเถิดเพื่อเขาจะได้ปรนนิบัติเรา อพยพบทที่สี่ ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม หลังจากได้รับการปลดปล่อยและไถ่จากอียิปต์ อิสราเอลได้รับกฎหมายพันธสัญญาของโมเสสซึ่งชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ในฐานะประชาชน เหตุใดจึงจำเป็นต้องเกิดครั้งที่สองของอิสราเอล หรือจำเป็นต้องเกิดครั้งที่สองของอิสราเอลหรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไปอิสราเอลไม่เชื่อฟังและที่ซึ่งธรรมบัญญัติก็มีบาปมากมาย พวกเขาไม่ได้ถูกผูกมัดโดยอียิปต์อีกต่อไปแล้ว แต่พวกเขาถูกผูกมัดโดยพันธสัญญาต่อบาปของพวกเขาโดยไม่มีทางออก เมื่อบาปของอิสราเอลเพิ่มมากขึ้น ก็ชัดเจนว่าเพียงแต่เกิดมาเป็นยิวตามพระสัญญาและพันธสัญญาของพระเจ้าก็ไม่สามารถทำให้พวกเขารับใช้พระเจ้าได้ ผู้เผยพระวจนะพูดถึงพันธสัญญาที่ดีกว่าที่จะมาแทนที่พันธสัญญาเดิมสำหรับพงศ์พันธุ์อิสราเอล เยเรมีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด พันธสัญญาใหม่นี้จะรวมถึงการประทานพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อทำให้พวกเขาดำเนินตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ เอเสเคียลบทที่ สามสิบหก ข้อ ยี่สิบเจ็ด พันธสัญญาใหม่นี้จำเป็นสำหรับพระเจ้าในการทำให้อาณาจักรของพระองค์ทรงสัญญาไว้กับอิสราเอลสำเร็จ ให้เรามาดูนิโคเดมัสและสิ่งที่พระเยซูหมายถึงจริงๆเมื่อพระเยซูตรัสกับนิโคเดมัสเย่จำเป็นต้องเกิดใหม่ไหม การที่ผู้เผยพระวจนะได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่ของอิสราเอล เหตุใดเมื่อพระเยซูตรัสกับนิโคเดมัสเกี่ยวกับการบังเกิดใหม่พระองค์จึงตรัสว่าท่านเป็นนายของอิสราเอลและไม่รู้เรื่องเหล่านี้หรือ ยอห์นบทที่สาม ข้อสิบนิโคเดมัสควรรู้ว่าอิสราเอลมีความต้องการอย่างมากและความจำเป็นคือการที่ประเทศของพวกเขาได้รับการไถ่จากการเป็นทาสในพันธสัญญาเดิมเพื่อเข้าสู่อาณาจักรที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้กับพวกเขา ตามจริงแล้วเรากล่าวแก่ท่านว่าเว้นแต่มนุษย์ได้บังเกิดใหม่แล้ว เขาจะไม่สามารถมองเห็นอาณาจักรของพระเจ้าได้ ยอห์นบทที่สาม ข้อสามพระเยซูทรงชี้แจงแก่นิโคเดมัสอย่างชัดเจนว่าชนชาตินี้จะต้องเกิดใหม่เมื่อพระองค์ตรัสว่าท่านทั้งหลายจะต้องเกิดใหม่ ยอห์นบทที่สาม ข้อเจ็ดเรารู้ว่าท่านเป็นคำสรรพนามพหูพจน์และท่านเป็นเอกพจน์ พระเยซูเสด็จมายังอิสราเอลเพื่อปฏิบัติศาสนกิจต่อความจำเป็นในการบังเกิดใหม่อีกครั้งผ่านพันธสัญญาที่ดีกว่า อิสราเอลจะไม่ถูกระบุโดยพันธสัญญาเดิมอีกต่อไป แต่โดยพันธสัญญาใหม่คนที่คิดว่าตนบังเกิดใหม่ก็ต้องคิดว่าตนเป็นอิสราเอลในทางใดทางหนึ่งด้วย สิ่งมีชีวิตใหม่มีเพียงอิสราเอลเท่านั้นที่สามารถเกิดใหม่ได้ เพราะมีเพียงอิสราเอลเท่านั้นที่บังเกิดแด่พระเจ้าเป็นครั้งแรก อพยพบทที่สี่ ข้อยี่สิบสอง คุณไม่สามารถเกิดใหม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้รับความรอดโดยการเป็นอิสราเอลหรือโดยพันธสัญญาของอิสราเอล คนต่างชาติเป็นคนต่างด้าวในพันธสัญญาและไม่มีพระเจ้า เอเฟซัสบทที่สอง ข้อสิบสอง คนต่างชาติไม่ได้เกิดมาในพันธสัญญาของพระผู้เป็นเจ้า ความรอดของเราจะไม่ใช่โอกาสครั้งที่สองสำหรับเรา นี่จะเป็นครั้งแรกที่ความรอดถูกเสนอให้เราโดยตรงโดยไม่มีอิสราเอล ความรอดของเราโดยพระคุณไม่ได้เป็นผลมาจากชีวิตที่เปลี่ยนแปลง การรับวิญญาณหรือวิธีที่ดีกว่าในการเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ความรอดของเราไม่ได้ถูกอธิบายว่าเป็นการบังเกิดใหม่เข้าสู่พันธสัญญาที่สอง แต่ถูกทำให้มีชีวิตกลายเป็นสิ่งถูกสร้างใหม่ เอเฟซัสบทที่สอง ข้อสิบห้า สิ่งทรงสร้างใหม่นี้เรียกว่าพระกายของพระคริสต์ ไม่ใช่ทั้งยิวและคนต่างชาติและไม่ได้ดำเนินการภายใต้ธรรมบัญญัติ โรมบทที่หก ข้อสิบสี่ กาลาเทียบทที่สาม ข้อยี่สิบแปด สิ่งทรงสร้างใหม่เป็นเรื่องของความลึกลับของพระคริสต์และนิโคเดมัสผู้เผยพระวจนะหรืออัครสาวกคนใดในยอห์นบทที่สามไม่สามารถรู้จักได้ บัดนี้เมื่อเราเห็นเราเห็นแล้วว่าปัญหาอยู่ในนี้ เมื่อผู้คนใช้ภาษาบังเกิดใหม่เพื่อบรรยายถึงความรอดของพวกเขาในปัจจุบัน ภาษานี้ปิดบังคำเทศนาเรื่องไม้กางเขน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะขององค์การก่อตัวแห่งสิ่งมีชีวิตใหม่โดยพระคุณของพระเจ้า ภาษาบังเกิดใหม่ พาเราย้อนกลับไปก่อนถูกกางเขนในยอห์นบทที่สามและแทนที่ข่าวประเสริฐของพระคริสต์ด้วยพันธสัญญาใหม่ของอิสราเอล ภาษาที่บังเกิดใหม่เป็นการปฏิเสธความล้ำลึกของพระคริสต์ที่เปิดเผยต่ออัครทูตเปาโล คนที่คิดว่าตนบังเกิดใหม่ก็ต้องคิดว่าตนเป็นอิสราเอลในทางใดทางหนึ่งด้วย เราจึงได้ข้อสรุปว่าการเกิดใหม่เป็นสิ่งที่อิสราเอลจะได้มีส่วนร่วม เนื่องจากอิสราเอลล่มสลายแล้วคุณไม่สามารถเกิดใหม่ได้ถ้าคุณต้องการ สิ่งที่คุณสามารถช่วยได้ก็ได้รับการช่วยให้รอดโดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางศรัทธาในงานของพระองค์บนไม้กางเขนที่สำเร็จแล้ว ในขณะที่คุณเชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทับตราคุณในพระคริสต์ทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตใหม่ การไว้วางใจไม้กางเขนของพระคริสต์คือสิ่งที่จะช่วยคุณในวันนี้ การไว้วางใจประสบการณ์การอุทิศตนหรือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้น การได้รับความรอดยังดีกว่าการบังเกิดใหม่มาก